สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กับ Samsung Galaxy ตัว Series A อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น Galaxy A สองสาม นะครับ เป็นตัวสเปคที่อัปเดต เพิ่มเติมขึ้นจาก Samsung Galaxy A สิบสาม นะครับ นี้ผมอยู่กับตัวสีพีชนะครับ แล้วก็ตัวสี blue นะครับ ในกล่องของตัว A สองสาม นะครับ ยังมีตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ตัว สายชาร์จนะครับ แล้วก็มีเข็ม จิ้มซิมให้นะครับ ถ้าดูจากหน้าจอนะครับ หน้าจอขนาด หกจุดหก นิ้วนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ ตัวนี้ refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ รูปทรงต่างๆก็จะคล้ายๆกับซีรีส์ A รุ่นก่อนหน้าที่เปิดตัวมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Galaxy A ห้าสาม นะครับ วัสดุก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ยังมีแจ็คตัว สามจุดห้า แล้วก็ ช่องชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ รูปแบบจอก็จะเป็นแบบ Infinity V นะครับ เป็น V cut นะครับ จอเป็น ที เอฟ ที นะครับ ความละเอียดอย่างที่แจ้งก็ระดับ Full เอช ดี นะครับ ด้านข้างก็จะมีสแกนลายนิ้วมือนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดเสียง มาดูกล้องนะครับ กล้องหลังประกอบไปด้วยสี่ตัวนะครับ เลนส์ macro ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ให้ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล แล้วก็ตัว Ultra Wide Ultra Wide เลนส์ตัวแรก ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็เลนส์ หลักตัวนี้ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวมีเลนส์ depth วัดระยะอีกประมาณ สอง ล้านพิกเซลนะครับ แบบเดียวกับตัว Galaxy A สิบสาม แล้วก็ตัว Galaxy A ห้าสาม แล้วก็มีกันสั่นในตัวแล้วนะครับสำหรับ A สองสาม นะครับ ทีนี้คุณภาพกล้องเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูตอนท้ายคลิปนะครับ ส่วนกล้องหน้านะความละเอียดกล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ ฟีเจอร์อื่นเด่นๆนะครับ มีรายละเอียดนะฮะคล้ายๆกับตัว One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง นะครับ ทุกตัวนะครับ แล้วก็ มีฟังก์ชันต่างๆนะครับ โหมดรูปถ่ายนะครับ มีโหมดอื่นๆ แล้วก็มีการถ่ายภาพ macro นะครับ พาโนรามา แล้วก็มีโหมดกลางคืนนะครับ ส่วนวิดีโอนะครับ ความละเอียดก็ Full เอช ดี สามสิบ frame rate นะครับ ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มานะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็เป็นชาร์จไวแบบ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้รันบน One ยู ไอ สี่จุดหนึ่ง นะครับ Android สิบสอง นะครับ ตัวนี้ระบบปฏิบัติการก็ขั้นต่ำก็ประมาณ สาม ปีนะครับ ในการอัปเดตในการที่ Samsung ก็แจ้งนะครับ ทีนี้มาดูความแตกต่างระหว่างตัว Galaxy A สิบสาม นะครับ ที่ ราคามันเพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้ขนาดหน้าจอกับ เอ สิบสาม เนี่ย หกจุดหก เท่ากันเลยนะครับ อัตรา refresh rate เนี่ยถ้าตัว เอ สิบสาม เนี่ย หกสิบ เฮิรตซ์ ตัวนี้จะได้ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ หน่วยความจำก็ตัวนี้ หก กิกนะครับ ตัว เอ สิบสาม เนี่ยแค่ สี่ กิกนะฮะ ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ใส่ micro SD card ได้หนึ่งเทราไบต์เท่ากันนะครับ กล้องหลัก ห้าสิบ ล้านเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าตัว เอ ยี่สิบสาม มีตัวกันสั่นนะครับ Ultra Wide ห้า ล้านเท่ากัน กล้อง macro เท่ากันนะครับ กล้อง depth สอง ล้านเท่ากันนะครับ กล้องหน้า แปด ล้านเท่ากันด้วยนะครับ แล้วก็สแกนลายนิ้วมือด้านข้างแบตเตอรี่ ห้าพัน เท่ากันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ที่แตกต่างเข้ามานะครับ ส่วนราคานะครับอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ได้ ซี พี ยู Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ มีกล้องกันสั่น แล้วก็ตัวนี้เป็นเทคโนโลยี RAM Plus ด้วยเหมือนกันนะครับ ความจุขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ ตัวนี้ RAM Plus เป็น หกบวกสี่ นะครับ แบตเตอรี่ ห้าพัน ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์ แล้วก็จอเป็นระดับ Full เอช ดี Plus หน้าจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะฮะ สิ่งที่มันแตกต่างเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วนคุณภาพกล้องนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายไว้คร่าวๆในหลังคลิปนะครับ นี่ก็คือ Galaxy A ตัวหนึ่งนะครับ ในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาไม่ถึงหมื่นสำหรับคนที่ถูกใจ Galaxy A Series ของ Samsung นะครับ กล้องสวยนะครับ แบตอึด แล้วก็ใช้งานทั่วไปในน่าจะเหมาะนะครับ มีสีสวยๆให้เลือกนะครับ แล้วก็มีหลายรุ่นให้เลือกตั้งแต่ A รุ่นเล็กนะฮะ A ตอนนี้ที่ผมรีวิวไปแล้วมี เอ สิบสาม เอ ยี่สิบสาม เอ ห้าสิบสาม นะครับ เดี๋ยวจะมีซีรีส์ A ตัวไหน มาแนะนำให้ทุกท่าน เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ